สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์พัดรับดูดวง pad horostarot นะครับ ราศีกุมภ์ในช่วงเดือนกันยายน จะเป็นอย่างไรกันบ้าง การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมแบบกว้างๆนะครับ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับทุกท่านก็ได้ หากอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบละเอียด ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับชาวราศีกุมเรามาเริ่มจากการเรียนกันก่อนนะครับ ใครที่ยังเรียนอยู่จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ มีไพ่สิบเหรียญ มีไพ่ The Justice แล้วก็มีไพ่ Temperance สำหรับใครที่กำลังเรียนอยู่นั้น ในช่วงนี้ถือว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จได้อย่างที่เราคิดและตั้งใจเอาไว้ หากอยากให้ผลการเรียนของเราออกมาดีกว่าเดิมอีกสักนิดอีกสักหน่อย ในช่วงนี้ก็ขอแค่เพียงเรามีความขยันตั้งใจเพิ่มเติมมากกว่าที่เป็นอีกสักนิดก็จะได้ผลการเรียนที่ดีอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้เลย รวมไปถึงยังได้เพื่อนฝูงบริวารคอยให้การสนับสนุนอีกด้วย และสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่ชาวราศีกุมในช่วงเดือนกันยายนนี้ จะเป็นอย่างไรกันบ้างเรามารับชมกันได้เลยนะครับ มีไพ่ The Moon มีไพ่หกถ้วย และมีไพ่ Magician ในช่วงนี้งานของคุณถือว่าค่อนข้างที่จะมีความยุ่งวุ่นวายอยู่พอสมควรเลยทีเดียว ส่วนใหญ่ก็จะมาจากในเรื่องของคนนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายที่ค่อนข้างจะจู้จี้จุกจิกอยู่ไม่น้อย แต่คุณก็ยังต้องทำต่อไป อยู่ในสถานการณ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และในช่วงนี้ชาวราศีกุมควรจะลาออกจากงานดีหรือไม่ มีไพ่ห้าดาบ มีไพ่สิบถ้วย และมีไพ่สี่เหรียญ ชาวราศีกุมช่วงนี้ยังไม่เหมาะกับการที่จะลาออกจากงานนะครับควรทำงานเดิมไปก่อนจะดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดออกจากงานในช่วงนี้อาจจะมีช่วงตกงานก็เป็นได้ทำให้คุณหมุนเงินไม่ทันกันเลยทีเดียว เรามาถึงเรื่องของเจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราทำงานด้วยนั้นเขารู้สึกกับเราอย่างไรกันบ้างนะครับ มีไพ่หนึ่งดาบ มีไพ่เจ็ดดาบ แล้วก็มีไพ่แปดดาบครับทางด้านเจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่นั้นก็ถือว่าเป็นเจ้านายของเราจริงๆนะครับ ก็คือใช้งานเราอย่างเต็มที่ หวังแค่เพียงผลประโยชน์จากการทำงานของเราเพียงเท่านั้น เอ็นดูเราตามความสามารถตามผลงานของเราครับ เรียกได้ว่าใช้งานจนคุ้มจนเกินคุ้มกับเงินที่จ่ายไป แล้วเพื่อนร่วมงานของเราล่ะ ในช่วงเดือนกันยายนเขาจะรู้สึกอย่างไรกับเราบ้าง โอ้ มีไพ่ The Death มีไพ่ Hangman แล้วก็มีไพ่ราชินีพระจันทร์ บอกเลยว่าเพื่อนร่วมงานของคุณนั้นจะไปหวังพึ่งพากันก็คงลำบากอยู่ไม่ใช่น้อย ถ้ามัวแต่จะไปรอให้เขาช่วยเหลือคุณก็คงจะบอกเลยว่างานไม่เสร็จแน่นอน ต้องพึ่งพาตัวเองไว้เป็นหลัก แถมยังมีพวกที่คอยเม้ามอยนินทาซุบซิบกันลับหลังอีกต่างหากด้วย งานนี้ตัวใครตัวมันดีกว่า สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนงานในช่วงนี้จะคิดถูกหรือคิดผิดกันแน่นะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะครับ แม่วันนี้ไพ่ก็ไม่ค่อยจะเป็นใจสักเท่าไหร่เลย มีไพ่เก้าเหรียญ มีไพ่ The Fool และมีไพ่อัศวินถือถ้วย สำหรับใครที่คิดจะเปลี่ยนงานในช่วงนี้ก็บอกเลยว่าถือว่าเป็นช่วงที่ดีอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว แต่กว่าจะเปลี่ยนได้ก็ขอให้ได้งานใหม่ก่อนจะดีกว่า อย่าตัดสินใจลาออกไปเลยทีเดียวนะครับ แล้วค่อยไปหางานใหม่เอาดาบหน้า เดี๋ยวจะงานงอกงานเข้าเอาได้ ให้ได้งานใหม่ก่อนแล้วค่อยลาออกไปจะดีกว่าครับ แต่ก็ถือว่ามีโอกาสได้งานใหม่งานที่ดีที่ถูกใจคุณอยู่ไม่น้อยเลยเหมือนกัน สำหรับใครที่กำลังสมัครงานหรือรองานอยู่ช่วงนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง มีโอกาสได้งานกับเขาไหมนะ มีไพ่อัศวินถือเหรียญ มีไพ่สี่ไม้เท้า และมีไพ่สี่ถ้วย สำหรับใครที่สมัครงานหรือรองานอยู่บอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้งานหรือเรียกสัมภาษณ์นะครับ บางคนถือว่าโชคดีมีโอกาสได้เลือกงาน เพราะมีงานเข้ามาหลายงานให้ได้เลือกครับ ซึ่งดูเหมือนตามหน้าไพ่ที่ออกมานั้นงานใหม่ที่คุณจะได้ หรือที่จะได้เริ่มงานนั้นถือว่าอาจจะดีกว่างานเก่าก็เป็นได้เลยครับ และสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ มีไพ่ราชาถือดาบ มีไพ่สองเหรียญ และมีไพ่สามไม้เท้าครับ สำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นพ่อค้าแม่ขายก็บอกเลยว่าเป็นช่วงที่ขายดีอยู่ไม่น้อยเลยเหมือนกันนะครับ หรือธุรกิจของเรากำลังเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่ก็ต้องมีการวางแผนทางด้านการเงินเอาไว้สักหน่อย เพราะจะมีเหตุให้ต้องหมุนเงินออกไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของการลงทุน หรือค่าใช้จ่ายต่างๆที่จำเป็นครับ ต่อไปเราจะมาดูในเรื่องของการเงินของชาวราศีกุมกันบ้างจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ มีไพ่ราชาถือเหรียญ มีไพ่เดอะสตาร์ และมีไพ่เจ็ดถ้วย สถานการณ์ทางด้านการเงินในช่วงเดือนกันยายนของชาวราศีกุมก็ถือว่าไม่ใช่จะไม่ดีนะครับ ก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงที่ดีอยู่ แต่ถ้าไม่มีการวางแผนทางด้านการเงินให้ดี อาจเป็นปัญหาได้บางคนอาจมีความคิดอยากจะลงทุนอะไรเสริมเพิ่มเติมเข้ามา ก็ขอให้ดูทิศทางให้ดีก่อนนะครับ ว่ามันเหมาะไหมจะโอเคหรือเปล่า และการลงทุนในช่วงเดือนกันยายนของชาวราศีกุมจะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีหรือเปล่านะ ลองมารับชมกันได้เลยนะครับ มีไพ่ The Tower มีไพ่สิบไม้เท้า และมีไพ่สองดาบครับในช่วงนี้การลงทุนเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาจากของเดิมที่เราทำอยู่แล้วนั้นของชาวราศีกุมถือว่าไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีครับ เพราะอาจเสี่ยงที่จะเกิดการผิดพลาดการขาดทุนการถูกหลอกถูกโกงหรือถูกเอารัดเอาเปรียบได้ แล้วชาวราศีกุมในช่วงเดือนกันยายนจะมีโชคลาภกันเข้ามาบ้างไหม มีไพ่หนึ่งถ้วย มีไพ่เด็กถือถ้วย และมีไพ่สามถ้วยครับ ชาวราศีกุมถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีโชคลาภอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในระยะสั้น หรือเป็นการลงทุนในรูปแบบของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงต่างๆ ก็ถือว่ามีโอกาสได้เงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำอยู่ไม่น้อยเลยเหมือนกัน แต่ก็อย่าทุ่มเทหรือหักโหมมากจนเกินไปนะครับโรคภัยไข้เจ็บของชาวราศีกุมในช่วงเดือนกันยายนนั้นจะเป็นอย่างไรครับ มีไพ่ห้าไม้เท้า มีไพ่อัศวินถือดาบ และมีไพ่แปดไม้เท้าครับ ทางด้านโรคภัยไข้เจ็บที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมในช่วงเดือนกันยายนนั้น ก็คงจะหลีกหนีไม่พ้นโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นจากการทำงาน การพักผ่อนน้อย อาการปวดเมื่อยต่างๆ ออฟฟิศซินโดรมจะมาเบียดเบียนคุณได้นะครับ ยังไงก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันให้ดี อย่าหักโหมงานมากจนเกินไป ทางด้านอุบัติเหตุของชาวราศีกุมในช่วงเดือนกันยายนนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างนะครับ มีไพ่ราชินีสิงโต มีไพ่สองไม้เท้า และมีไพ่ราชินีถือเหรียญครับ ทางด้านอุบัติเหตุของชาวราศีกุมยังถือว่าไม่ใช่ช่วงเวลาที่น่าเป็นกังวลมากนัก ถือว่ามีเพียงอุบัติเหตุเพียงเล็กน้อย ฟกช้ำดำเขียวอะไรขีดข่วนอะไรบาดประมาณนี้ครับ มาดูทางด้านความรักกันบ้าง คนโสดราศีกุม จะมีใครเข้ามากันบ้างไหมนะ มาลองดูกันหน่อย มีไพ่ราชินีถือถ้วย มีไพ่สิบดาบ แล้วก็มีไพ่หกเหรียญ สำหรับใครที่ยังโสดก็อาจยังต้องโสดต่อไปอีกสักพักนะครับ ในช่วงนี้ถ้าจะมีใครเข้ามาคุยด้วยก็ต้องเผื่อใจกันไว้สักนิดว่าเขาอาจจะเข้ามาหวังผลประโยชน์จากเราหรือไม่จริงใจหรือคบกันแล้วอาจไปไม่รอดก็ได้ การอยู่คนเดียวในช่วงนี้ก็ถือว่าไม่น่าห่วงอะไรมากนัก ยังอาจจะสบายใจกว่ามีแฟนก็เป็นได้ครับ และสำหรับคนที่ไม่ชัดเจนคุยกันมานานแล้วเป็นอย่างไร มีไพ่เด็กถือไม้เท้า มีไพ่เดอะซัน แล้วก็มีไพ่ The Empress ในช่วงนี้ใครที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนก็จะเริ่มชัดเจนมากขึ้นครับ เขาคนนั้นก็จะมีการเปิดตัวเรามากขึ้น หรือบางครั้งอาจให้สถานะเราไว้ หรือยกระดับเราขึ้นจากสถานะคนคุยเป็นแฟนเลยก็เป็นได้ครับ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่รอมานานสำหรับคนที่ไม่ชัดเจนนะครับ และสำหรับคนที่เลิกกันไปแล้วหรือมีปัญหากันอยู่จะเป็นอย่างไรกันนะฮะ เรามาให้ไพ่ทำนายกัน มีไพ่ราชาถือถ้วย มีไพ่ Judgment และมีไพ่ห้าถ้วยครับ สำหรับใครที่เลิกกันไปแล้วหรือมีปัญหากันและในช่วงนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันหรือปรับความเข้าใจกัน ต่างคนต่างมีทิฐิบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะเลิกกันไปแบบจริงๆ หรือไม่สามารถกลับมาคบหรือคืนดีกันได้อีก หากอยากจะให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นในช่วงนี้ควรมีการพูดคุย มีการปรับความเข้าใจกัน จะทำให้ปัญหาเหล่านั้นคลี่คลาย หรือสามารถกลับมาคบมาคุยกันได้อีกครับ ชาวราศีกุมสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างในเดือนกันยายนนะฮะ มีไพ่แปดเหรียญ มีไพ่สี่ดาบ แล้วก็มีไพ่เจ็ดเหรียญ คงต้องหาเวลาเข้าหากันสักนิด หาเวลาสวีทหวานแหววกันสักหน่อย อย่ามัวแต่ทำงานหักโหมหาเงินกันมากจนเกินไปจนความสัมพันธ์ลดลงนะครับ ในช่วงนี้ความหวานอาจจะน้อยลง หรือความสัมพันธ์ที่ดีอาจจะน้อยลง แต่การไปเที่ยวด้วยกันหาเวลาอยู่ด้วยกันจะเป็นการกระชับความสัมพันธ์ที่ดีให้กันและกันได้ครับ อย่างน้อยๆถ้าไม่ได้มีเวลาที่จะได้เที่ยวด้วยกันหรืออยู่ด้วยกันมากนัก ขอแค่คำพูดที่มีกำลังใจให้กันและกันหน่อยช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีเหมือนกันนะครับ ที่จะกระชับความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น อาจารย์พัดขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั้นเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับทุกท่านนะครับ หากชอบก็กดหัวใจกดติดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ